น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ เปิดแล้วสำหรับนางเอกแห่งปีสำหรับปีนี้นะคะ นางเอกหมอลำแห่งปี สุดยอดมากๆเลยว่าแต่ละคนพี่น้องคะคืออึ้งไปเลยว่าโอ้โห มีคนนี้ด้วย เพราะว่าล่าสุดนะคะข่าวลูกทุ่งค่ะ ได้อัปเดตให้เราได้เห็นกันเนาะสำหรับเป็นสุดยอดนางเอกแห่งปีแห่งวงการของแต่ละคณะเนาะพี่น้องเนาะว่าใครบ้าง ใครปังบ้าง แล้วมีใครบ้างสำหรับการที่ออกมาพูดในครั้งนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็นะคะเราเนาะอ้างอิงค่ะมาจากข่าวลูกทุ่งนั่นเองเนาะที่ทำการโพสต์เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาแล้วไปอ่านมารู้สึกว่าอุ๊ยเลิศอ่ะพี่น้องคะรู้สึกว่าแบบเลิศชอบในการที่เพื่อนออกมาพูดในครั้งนี้แล้วนะคะนำมาให้แฟนคลับได้ฟังกันสำหรับใครยังไม่เห็นเนาะเพราะว่าล่าสุดค่ะ ข่าวของลูกทุ่งคะเอามาอัปเดตบอกว่า ในบรรดาสุดยอดวงหมอลำสุดฮอตประเทศไทยยุคนี้เสน่ห์ที่ทุกคนติดตามหลงใหลและขาดไม่ได้ เป็นหัวใจของวงหมอลำคือนางเอกหมอลำนั่นเอง กวาดสายตาส่องสุดยอดนางเอกหมอลำแห่งปีที่หวานสวยคมมีเสน่ห์เฉพาะตัวเก่งทั้งร้องลำเรื่องครบสุดๆแล้วก็มีดังนี้เลยค่ะพี่น้องขาเนาะคนแรกขาดไม่ได้เลยทุกคนคงจะรู้จักกันในนามซอแอนบอสบอยหรือว่าน้องเพชรน้องพลอยคู่แฝดขวัญใจมหาชนอย่างเราคนหนึ่งแหละพี่น้องคะที่ชื่นชอบในคู่นี้แล้วก็เด็กแฝดสองคนนี้นั่นเองก็ที่ว่าโอ้โหสร้างรอยยิ้มสร้างทุกๆอย่างให้ได้เห็นกันแล้วก็พลอยดูก็มีความสุขเนาะเพื่อนบอกว่าแอนอรดีซ้อคนเก่งแห่งหมอรำใจเกินร้อยค่ะเป็นซุปตายืนหนึ่งตัวจริงทั้งเสียงดีสวยร้องลำสง่าออร่าเกินต้านครบเครื่องสุดๆอันนี้คือสุดจริงๆค่ะสำหรับซ้อแอนคือไปเจอไปเห็นมาแล้วป๊าดสวยมากอลังการมากทุกชุดทุกโชว์การร้องการล่ำครบครันค่ะที่นางเอกคนนี้สำหรับวงหมอรำใจเกินร้อยซ้อแอนอรดีนั่นเองค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้างใครชอบซ้อแอนคอมเมนต์มาเลยค่ะนั่นเองนะคะแล้วก็คนที่สองนะคะพี่น้องคะขาดไม่ได้นางเอกสาวหน้าตาสวยในนามนางเอกบาร์บี้พี่น้องทุกคนคงจะรู้กันในนามนางเอกก็คือพี่ก้อยชาลินีนั่นเองนะคะก็คือนางเอกบาร์บี้เนาะก็ก่อนหน้านี้เนาะอยู่วงใหญ่คือเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแล้วก็ขอลงจากเวทีพักใหญ่แล้วก็กลับมา comeback อีกประจำก็คือ คัมแบ็กนะคะ เป็นทีมประจำสำหรับเป็นนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะคะ สวย เสียงดี เพอร์เฟกต์สุดๆ สำหรับพี่ก้อย พี่น้องคะ หน้าตาบาร์บี้บักอย่างคักเลย แต่งหน้าแต่งตากลมดิก สวยในการร้องการรำ แล้วก็หน้าตาคือจบเลยค่ะพี่น้องคะ จบ ใครเห็นต่างตกหลุมรักสำหรับทางพี่ก้อยชลินีนั่นเอง แล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกเสียงหวาน นางเอกหน้าตาบาร์บี้นั่นเองนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็คนที่ 3 ค่ะ ลืมไป ใครชอบนางเอกก้อย คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ พี่น้อง คนที่ 3 ค่ะ สำหรับคนที่ 3 ก็คือเป็นเจ้าแม่แห่งวงการหมอลองหมอลำที่เสียงสูงมาอย่างคักเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีคู่จิ้นนั่นเองเนาะ ทุกคนนะคะคงจะรู้กันในนามแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นนางเอกที่โอ้โห เก่งแกร่งอีหลีนะคะ สำหรับทางพี่แพรวพราวแสงทองเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่านางเอกสาวสุดเก่งแกร่งตัวจริง เจอมรสุมแรงแค่ไหนก็ผ่านมาได้ ลุยงานทำวงหมอลำสุดปัง ตอนนี้มีพระเอกซันวงศธรร่วมทำงานให้กำลังใจอยู่ข้างๆอีกด้วย ทุกคนค่ะ เป็นโอ้โห เป็นคู่ที่แบบเราเห็นแล้วก็ตกหลุมรักเนาะ แบบทำไมน่ารักจัง ทำไมพี่ซันกับพี่แพรวเข้ากันดีจัง แล้วแฟนคลับบางคนให้การตอบรับเยอะมากค่ะสำหรับคู่จิ้นคู่นี้แล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เห็นกันมาตั้งแต่ก่อนๆ แล้วก็มาเห็น ณ ปัจจุบันแบบพระเอกลิเกกับนางเอกเนาะ นางเอกหมอลำ หมอลำซิ่งจั่งซี้ เคมีเข้ากัน โมเมนต์เข้ากัน แฟนคลับบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอ บางคนก็เข้าไปในกลุ่มปิดไปรอ พี่น้องคะ นี่ถือว่าเป็นนางเอกเนาะที่เสียงดีแล้วก็สวยแกร่งครบเครื่องมากๆเลยสำหรับแพรวพราวแสงทอง ใครชอบพี่น้องคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบใครเนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ คนต่อไปค่ะ เป็นนางเอกที่สวยงามหวานบักอย่างคักในการฟ้อนพี่น้อง ฟ้อนรำหวานหย่อยๆ ใส่ชุดทงชุดไทยชุดผ้าไหม โอ้ย ขึ้นชื่อบักอย่างคัก แล้วก็เฮ็ดขึ้นบักอย่างคักค่ะ ในนามที่ว่าอ๋อมแอม พี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะคะ หรือว่าอ๋อมแอมละไมนะคะ พี่น้องเนาะ นางเอกคนนี้คือสาวหวาน หัวใจอนุรักษ์ผ้าไทย มีซิงเกิลสาวทอผ้าไหมที่ตรงกับตัวเธอมากเลย แฟนๆติดตามเหนียวแน่น เสียงดี ร้องรำเด่นมาก เป็นนางเอกแม่เหล็ก เป็นนางเอกแม่เหล็กอีกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ การฟ้อนการรำนี่ก็บ่ต้องเว้าถึงค่ะ สวยงามครบจบที่พี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ ในการฟ้อนการรำเนาะ หุ่นเอยหน้าเอยคือครบจบ แฮงใส่ชุดผ้าไหมพี่น้องคะ เปียกสิเว้าถึง สวยอ่ะ คือครบจบรูปร่างสรีระเพิ่นแบบมันสวย มันแบบหุ่นดีมากเนาะ สำหรับพี่อ๋อมแอ๋มนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือใครชอบคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กันเลยค่ะ นั่นเอง แล้วก็คนสุดท้ายพี่น้องคะ เป็นนางเอกหมอลำที่เสียงดีอย่างมากๆ เลยค่ะ สำหรับทาง โอ้ยพี่น้อง ไม่สุดท้ายสิ มีอีกคนหนึ่งอยู่ แต่ว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ คนนี้คือนางเอกบาส พี่บาสนะ บาส ปัทมนันท์นั่นเองค่ะ นางเอกคนเดิมคนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะปีไหนนะคะ เวลาสถานการณ์ใดก็ตามแต่ค่ะ คือนางเอกทั้งสวย ร้องลำไพเราะไม่มีแผ่ว ตอนนี้เป็นศิลปินอิสระและทำวงกับนายห้างออฟ ฮักดีเรคคอร์ด เออ คือพี่น้องคะ เลิศมาก ชื่อบาส ปัทมนันท์ อินคอนเสิร์ต รับงานทั่วประเทศ พี่น้อง โอ้ หรือซื่อซะ พี่บาสเสียงเพิ่นแบบ มันไพเราะ มันก้อง มันแบบหวานน่ะพี่น้อง เลิศ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็แบบโอ้โห อลังการมากๆ เลยค่ะ สำหรับทางนางเอกคนนี้ ใครชอบพี่บาสพี่น้องคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย ใครชอบใครเนาะ แล้วก็คนสุดท้ายจริงๆ แล้วค่ะ ก็คือเป็นนางเอกที่สาวหล่ออย่างมาก สำหรับนางเอกแพรวธิดาเสียงวิหค พี่น้อง คนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เป็นนางเอกหมอลำที่ทั้งหล่อด้วย ทั้งสวยด้วย ครบจบสำหรับนางเอกแพรวธิดาเนาะ เพิ่นบอกว่าแพรวธิดาเสียงวิหค สาวหมอลำแห่งเสียงวิหค ที่บอสนกพงศกร พี่น้องคะ บอสนกพงศกรนะคะ ที่เป็นคนปั้น ปั้นให้เป็นนางเอกจนสวยเก่งไม่เหลือคราบสาวหล่อบนเวทีเลย ลีลาร้องรำพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ที่แน่ๆ FC จับตาเหนียวแน่นสุดๆ อันนี้คือจริง ติดตามดูพี่แพรวมาตั้งแต่ยังเป็นสาวหล่อเนาะ สาวหล่ออยู่นะตอนนี้ค่ะ ผมยาวสวยครบจบในการร้องการรำทุกๆ อย่าง อินมาก อินใจมากสำหรับนางเอกแพรวธิดานั่นเองค่ะพี่น้องคะ เป็นยังไงบ้าง ใครชอบใครนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเราหน่อยว่า คุณชอบนางเอกท่านไหนแห่งปีนี้ พี่น้องคะ แล้วก็จับตาดูปี 68 ต่อไปว่าจะเป็นใคร หรือว่าปีต่อๆ ไปว่าจะเป็นใครในปีนั้นนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าปีนี้คือโอเคค่ะ เลิศหรูทุกๆ คนเลยทีเดียวสำหรับนางเอกแห่งยุคนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกแต่ละคนเนาะ สำหรับปีนี้พี่น้องคะก็มีข่าวเรื่องราวเพียงนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ